สวัสดีเช้าวันที่ 12 พฤศจิกายน 2557 ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 8 นาฬิกาเศษๆนะครับ ผมกับทีมก็พร้อมแล้ว เมื่อวานนี้จากลานพระบรมรูปทรงม้าถึงอำเภอพระสมุทรเจดีย์ วันนี้จากอำเภอพระสมุทรเจดีย์ เราจะไปที่เมืองใหม่บางพลีเป็นวันที่ 2 ครับของโครงการปั่นเพื่อเธอ เพื่ออัลบั้มเขาค้อรอเธอ เมื่อคืนนี้ อบอุ่นมากๆครับ ขอบพระคุณพี่น้องพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการมากๆนะครับ ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นจริงๆฮะ แล้วก็อุ่นมากๆ ช่วงประมาณสักทุ่มเศษๆก็อุ่น มากๆ พี่น้องคงติดตามความเคลื่อนไหวนะครับ ผ่านเพจ เส้นทางหมายเลข 1นะครับ ปั่นเพื่อเธอ หรือที่ Facebook ของผม พิธานโสมพลหรือแปรบางสนานนะครับ แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งคือโทนี่ กับเส้นทางหมายเลข 1นั่นแหละครับ ติดตามได้ ทางนั้นอีกช่องทางหนึ่งครับ
อยากให้คืนนี้มีเราเท่านั้น
ก็เป็นธรรมเนียมนะครับ มานอนที่วัดก็ต้องบำรุงค่าน้ำค่าไฟก็ถวายค่าน้ำค่าไฟครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาให้กับทีม ได้ใช้ สถานที่ในการพักผ่อนเมื่อคืนนี้ครับ เรานอนที่ วัดพระสมุทรเจดีย์ครับอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการครับ วันนี้ไปต่อครับ ตามเรามานะครับ
ถ้าหากคืนนี้ ฉันมีเธอ อยากให้คืนนี้มีเราเท่านั้น
ครับจากพระสมุทรเจดีย์นะครับ เราก็ต้องลงเรือข้ามฟากนะครับสำหรับจักรยานเนี่ยคันละ10 บาทสำหรับผู้โดยสารบุคคลทั่วไปคันละ4 บาทครับ ลงเรือ ล่องเรือหารักเชิญครับ
เขาขอรอเธอครับเขาขอรอเธอแป้งบางสนานครับ
ถ้าหากคืนนี้ ฉันมีเธอ แต่ว่าคืนนี้ไม่มีเธอ
ครับพี่น้องครับหลังจากปั่นมา2วันนะครับปั่นเพื่อเธอตอนนี้อยู่ที่วัดบางฉลง บางพลี เย็นนี้ก็จะไปที่ตลาดเมืองใหม่บางพลีนะครับเพื่อไป ทำความฝันเล็กๆครับ กับเวทีแบกดิน <laughs> ทุกที่ก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละครับน่ารักน่ารักแต่อบอุ่นด้วยอ้อมกอดของพี่น้องตลอดเส้นทางขอบพระคุณทุกการสนับสนุนนะครับแล้วก็ติดตามโครงการปั่นเพื่อเธอกับ อัลบั้มเขาค้อรอเธอครับผม เนาะมาวิทางนี้ดีกว่า
วันนี้เป็นไงบ้างพี่เกิดอะไรขึ้นวันนี้
โอ้ชื่นใจมากก็คือผิดพลาดกันนิดหน่อยเรื่องการประสานงาน เวทีนะครับปกติเนี่ยพี่น้องประสานเวทีไว้ให้ตรงนี้ ดูดิฮะ แคบๆแต่ น่ารักดีนะผมก็ว่ามันอบอุ่นดีใกล้ชิดกันดี แต่ทีนี้น้องแก้วเนี่ยประสานกับอีกที่หนึ่งไว้ ไปอยู่นู่นฮะอีกที่หนึ่ง ลึกเข้าไปข้างในนะครับก็ขอบพระคุณพี่น้องที่มาคอย ขอบพระคุณเฮียขอบพระคุณ อาเจ้นะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกท่าน ที่ไม่ทอดทิ้งกัน ขอบคุณครับชื่นใจมากๆครับ หายเหนื่อย วันนี้วันที่สอง ต้องเรียนตรงๆครับว่าใจมันหล่นเหมือนกัน นะครับ แต่เห็นอ้อมกอดของพี่น้องอย่างนี้แล้ว
อันนี้ลายนี้เสร็จแล้ว
มันต้องสู้ต่อ ครับขอบคุณครับ
สีอะไรอ่ะสีแดง
ให้กลับไปเป็นชื่อเสียงของน้องด้วย
มีแฟนทั้งทีต้องที่ตลาดนัด เบาหมดเลยวันนี้นะ นัดนี้ได้ครบ รักนั้นก็ลดและลดกันมาเที่ยวตลาดนัด แดดร่มลมพัดเรานัดมาเจอกัน อย่างนี้เจอกันตลาดนัด ใครบอกนางฟ้ามีแต่ คือเธอคนเดียวขวัญใจตลาดนัด ธรรมะทำอะไรไม่ขาดทุน มาทำบุญไว้เป็นทุนชาติหน้า แบ่งปันไม่เบียดเบียนมีเมตตา รักนะตกลงนะชีวิตก็เป็นสุข อยุธยายังไม่สิ้นพระดี ท่านมีนะเศรษฐีนะเมตตา สาธุชนต่างเลื่อมใสศรัทธา นมัสการขอพรพระอาจารย์ ค้าขายให้เรา ยัง รวยขยันก็ยิ่งรวยโชคดีให้ถูกหวย
ก็เป็นคืนที่2ก็จบลงไปนะครับล่ำลาพี่น้องที่มาให้กำลังใจนะครับก็ขอบคุณในความอบอุ่นนะครับความเมตตาความกรุณาที่พี่น้องมีให้กับผมและก็น้องๆก็จะเดินสายกันลักษณะนี้แหละครับไปร้องเพลงให้พี่น้องฟัง เป็นที่สวัสดีครับพี่นะครับขอบคุณมากไม่เป็นไรครับเราเอากันสดๆนะพี่น้องฮะแล้วก็ โครงการปั่นเพื่อเธอครับพี่น้องครับติดตามโครงการของเราได้ทาง เฟซบุ๊ก ทางสื่อต่างๆนะครับที่เราจะนำเสนอให้พี่น้องเป็นระยะระยะ ปั่นเพื่อเธอเพื่ออัลบั้มเล็กๆเขาค้อรอเธอขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับครับครับเจอกันแล้วครับ